สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดกล่องนะคะ2สกินแคร์ที่ได้มา ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ของ Clarins ที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น eye cream ของ Lancôme นั่นเองค่ะ 2 ตัวนี้ตั้งใจว่าจะซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าตัวหนึ่งที่เป็นของ Clarins ที่ออกมาใหม่เนี่ยนะคะปูเคยใช้เป็นเซรั่มของเขามาแล้วแล้วก็ประทับใจแล้วก็ปลื้มมากๆ เพราะว่า ให้ในการดูแลผิวได้ดีมากๆเลย ผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสแล้วก็ดีขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นได้เยอะมากๆเลย แล้วก็จึงได้ซื้อเจ้าตัวที่เป็นมอยเจอไรเซอร์มาใช้นั่นเองค่ะ เพราะว่าปูก็จะใช้คู่กันนะคะ เดี๋ยวปูจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าขวดเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะคะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเป็นลูกค้าปูเป็นลูกค้าประจำของเขาเลยนะคะ เพราะว่าซื้อทั้งน้ำหอมแล้วก็ซื้อทั้งสกินแคร์แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยร้านเนี้ยในออนไลน์นะคะเขาจะมีโปรโมชั่นทุกวันเลยค่ะ คือแบบว่าราคาเนี่ยเขาจะลดต่ำกว่าในร้านนะคะ ในร้านข้างนอกแล้วก็ในบางเว็บไซต์ด้วยซ้ำปูก็เลยเป็นลูกค้าประจำเขาเพราะว่าเขามีราคาพิเศษให้ทุกวันนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัว test 2เซรั่มนะคะ ตัว test 2เซรั่มที่เป็น double serum ของ Clarins แล้วก็เป็นตัว test ของ Shiseido ที่เป็นเซรั่มแต่ว่าหลักๆปูแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ตัว test ของสกินแคร์เท่าไหร่เวลาที่ได้มานะคะ แต่ว่าถ้าได้เป็นน้ำหอมตัว test เนี่ยก็จะเก็บไว้ใช้นะคะแล้วก็ test ทุกกลิ่นนะคะที่ได้มาถ้ากลิ่นอันไหนที่แบบว่าเราชอบเนี่ยปูก็จะหาซื้อในเว็บไซต์ได้ง่ายแล้วก็ราคาก็ได้พิเศษด้วยเช่นกัน เพราะว่าได้ตัว test มาเนี่ยทำให้การตัดสินใจที่จะซื้อน้ำหอมในออนไลน์เนี่ยมีความง่ายขึ้น เดี๋ยวปูจะมาเปิดกล่องให้ดูทั้ง2สกินแคร์นะคะ ที่เป็นบำรุงรอบดวงตาแล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ มาเปิดกันเลยนะคะ เพราะว่าปูก็จะได้เอาไปใช้เลย เพราะว่าปูก็เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นของ Clarins ที่เพิ่งออกมาใหม่ในรูปแบบของมอยเจอไรเซอร์เพราะว่าที่ปูได้ใช้เซรั่มเขาไปใช่ไหมคะ Bright Plus Serum ของ Clarins ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ปูประทับใจมากๆ จึงอยากจะได้เป็นในรูปแบบมอยเจอไรเซอร์ของเขามาใช้ อันนี้นะคะมีชื่อว่า Clarins Bright Plus Dark Spot Targeting Moisturizing Emulsion นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อยู่ในปริมาณที่ 75 ml แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาเต็มอันนี้นะคะ ถ้าไม่ลดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 51 ยูโรกว่าๆ แต่ว่าปูได้มาในราคาที่ประมาณ 33 ยูโรอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ปูก็จะมาใช้คู่กัน เพราะว่าเชื่อมั่นว่าเขาต้องดีแน่นอน เพราะว่าปูไปอ่านมาในข้อมูลนะคะ ส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ Clarins ตัวใหม่อันนี้นะคะ เป็นส่วนผสมสารสกัดเดียวกันกับที่อยู่ในเซรั่มขวดนี้เลยค่ะ ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ต้องดีแน่นอนนั่นเองปูถึงตัดสินใจไม่รอช้าแล้วก็ซื้อนำมาใช้ แล้วก็รู้สึกว่ามันต้องดีอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ ก็เลยอยากจะได้นำมาใช้นะคะ แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น eye cream ของ Lancôme ค่ะ ก็เชื่อมั่นในแบรนด์อีกเช่นกันว่าต้องดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ปูก็เห็นในโฆษณานู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ เขาก็ เป็นการที่แบบว่าได้ราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะในเว็บไซต์นี้ แล้วก็อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นราคาไม่ลดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 55 ยูโรนะคะ 55 ยูโร 56 ยูโร แต่ว่าปูได้มาราคาประมาณ 36 ยูโรกว่าๆก็นั่นแหละปูก็เลยได้คือตั้งใจว่าจะซื้อมาใช้อยู่แล้ว เพราะว่าใช้ eye cream ที่บำรุงรอบดวงตามาก็ค่อนข้างที่จะหลายแบรนด์ ตัวไหนที่แบบว่ารู้สึกประทับใจเนี่ยปูก็อยากจะซื้อมาใช้ซ้ำแล้วก็บางตัวใช้ไปแล้วก็รู้สึกกลางๆ บางตัวใช้ไปก็รู้สึกว่าไม่อยากใช้ต่ออย่างเงี้ยค่ะมันก็มีหลากหลายอารมณ์ แล้วก็ อยากจะได้ลองตัวนี้มา เพราะว่าตั้งใจว่าอยากจะซื้อมานานแล้วนั่นเองค่ะ เพราะว่าปูเคยใช้ตัว test นะคะที่เป็นเซรั่มของ Lancôme Génifique มา สักพักนานแล้วแล้วก็ชอบมากๆ แต่ว่าเซรั่มในรูปแบบของเซรั่มของ Génifique เนี่ยยังไม่เคยลองใช้ แต่ว่าอยากจะลองมาใช้ eye cream ดูก่อน อันนี้นะคะอยู่ในปริมาณที่ 15 ml แล้วก็กระปุกเล็กๆ จิ๋วๆ กลางๆ แบบนี้พกพาไปในกระเป๋าของเราได้สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็นั่นแหละปูก็เลยแบบตัดสินใจซื้อมา แล้วก็ในช่วงเวลาที่ได้ลง skincare routine เนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าได้ผ่อนคลาย relax แล้วก็รู้สึกมีความสุขที่แบบได้ทาอะไรแบบดีๆ ชิลๆอะไรเงี้ยนะคะ มันดีต่อความรู้สึกมากๆเลย แล้วก็การที่มี skincare routine นะคะทำให้เราเนี่ยได้มีสมาธิไปด้วย เพราะว่าการที่จะลงอะไรเป็น 1 2 3 4 เนี่ยมันต้องใช้สมาธินะคะทุกครั้งเลย แล้วก็จะลงอะไรเป็นอันดับหนึ่งต่อไปจะต้องลงอะไรนะคะ มันจะเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว แล้วก็ skincare routine ก็ทำให้เราได้มีวินัยด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องลงทั้งเช้าแล้วก็เย็นแล้วก็ลงทุกวันนั่นเองค่ะ เป็นทำให้ทั้งฝึกวินัยแล้วก็ช่วยในเรื่องฝึกสมาธิไปด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้เราเนี่ยได้ปรนนิบัติดูแลตัวเองไปอีกด้วยค่ะ ก็เนี่ยค่ะปูก็จะมาลองใช้นะคะ เป็น eye cream ของ Lancôme Advanced Génifique นะคะ กลิ่นก็ละมุนละมุนมากๆเลยค่ะ นั่นแหละเขาก็การันตีด้วยแบรนด์นะคะ เพราะว่า Lancôme แล้วก็ Clarins เนี่ยก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสด้วยเช่นกันค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยที่จะได้มาบำรุงดูแลปฏิบัติ ให้ผิวของเรามีสุขภาพดีนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ ก็ปูก็ได้มา 2 ตัวนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวปูจะไปใช้ดูก่อนแล้วปูจะมาเล่ารีวิวให้ฟังนะคะ ก็ต้องคอยติดตามชมกัน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ก็สวัสดีค่ะ